โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับผมตอนนี้คุณก็อยู่กับรายการ Spear Studio นะครับผมกับเกม Minecraft One Piece กันอีกเช่นเคยเลยนะครับ part นี้ครับเราก็จะไปทำการล่าเอนเดอร์แมนกันต่อนะครับผมตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับผมก็เปิดเซิร์ฟค้างไว้ครับผมรอให้มันมืดนะครับโอเคครับ เอ้ยเจอแล้วครับโอ้โหมาปุ๊บเจอทันทีครับทำไม part ที่แล้วไม่ค่อยเจอเลยวะ นายขอตอบเผื่อรอบนี้อ้าว ไอ้บ้าเอ้ยโอ้โห skeleton ขี่แมงมุมครับเอาเดี๋ยวเอ้ยเอาแล้วผมฆ่ามันไปตอนไหนวะเนี่ย <laughs> สงสัยตอนตี skeleton อยู่ครับ มันโดนลูกหลงไปนะครับโอเคก็ถือว่าโชคดีไปนะครับผมเฮ้ยเจอแล้วมาดีดีมาดีดีโอ้โห part ที่เราเนี่ยไม่ค่อยเจอแต่ part นี้เจอบ่อยจังกระเบยเฮ้ยไม่โดนเหรอวะ ต้องโดนดิ ต้องโดนดิเอ้า เฮ้ย โดนไหมเนี่ยโดนตาย drop โอ้โห drop ได้มา2อัน2ชิ้นแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวจบจากการล่าเอนเดอร์แมนครับผมจะไปล่าบาสนะครับเพื่อที่จะเอาแท่งไฟบาสมานะครับผมโอ้โหถือว่า part นี้เริ่มต้นได้ดีครับผมมาปุ๊บก็เจอ2ตัวเลยนะครับโอเคโอ้โห ได้ธนูมาเยอะมากอ่ะเอ้ย แล้วเราจะทิ้งทำไมวะเนี่ย เสียดายอ่ะโอ้โหไม่น่าทิ้งเลย ลงไปงมหาแป๊บ <laughs> งมหานะครับโอเค ได้ธนูใหม่สดเอี่ยมอ่องมาแล้วนะครับผมไปล่าต่อดีกว่าครับเอนเดอร์แมนครับเจอมา2ตัวแล้วครับผมจังหวะนี้ครับถือว่าโชคดีนะครับผมเอ้ยใช่ปะล่ะเอ้ยใช่ด้วยนะครับโอ้โหเกิดเยอะมาก part นี้เกิดเยอะมากไอ้ part ที่เราเนี่ยไม่ค่อยเจอเลยโดนแล้วแหละ drop ไหมไม่ drop โอเค ตัวนี้ไม่ drop นะครับผม หรือว่าผมต้องไปตีดาบก่อนวะ ผมน่าจะไป enchant ดาบไปดาบ looting ก่อนนะค่อยมาตีนะครับผมแต่ไม่เป็นไรครับใช้ดาบธรรมดาตีเอาก็ได้นะครับผมเอ้ยไม่ใช่ดาบทีเป็นท่อแป๊บนะครับผม ท่อแป๊บของซาโบนะครับผม ได้หมาย16นะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปหาเอนเดอร์แมว ไม่ใช่เอนเดอร์แมวเอนเดอร์แมนกันต่อนะครับผม โอ้โห EXP เยอะมากโอ้ถ้าเอ้ยโจรสลัดบัดดี บัดดีนายเอากระตุก <laughs> มีการกระตุกด้วยนะครับเดินกระตุกเลยเพื่อน มาเป็น ABC ชักกระตุกเลยนะครับโอเค เกิดมั่งไหมหนอเกิดมั่งไหมหนอ ไม่เจอเลยนะครับโอเคครับเอ้ยแมงมุมบัดดีนายไม่ฆ่าอยู่ครับเราเป็นคนดีครับเรารักสัตว์นะครับแต่ skeleton นี่เราไม่รักครับผมเราเกลียดนะครับ โถ่เอ้ยนะครับผม เกิดบ้างไหมเนี่ย โอเคครับผมน่าจะ แถวนี้ครับผมแถวนี้น่าจะหมดเขตทะเลทรายแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวผมไปหาจากทางด้านนู้นแล้วกันนะครับผม ผมเดินหาอยู่ครับ เอ้ยผมว่าผมวิ่งหาเอ้ยผมบินหาอยู่ครับ น่าจะเร็วกว่านะครับผมแล้วอีกอย่างครับผมมันไม่เสียหลอดทหารด้วยนะครับ หรือว่าเสียวะ น่าจะเสียนะครับผมก็ไม่เป็นไรครับ บินหากันไปนะครับผม ชึบชึบชึบโอ้โหโล่งโจ้ง สงสัยบินสูงเกินนะครับ นี่มัน EXP นี่มาสวัสดี skeleton หัวจวยสวัสดี สวัสดีซอมบี้ สวัสดี creeper creeper สวัสดีจ้าเอ้ยตกใจใจเย็นใจเย็นใจเย็น สวัสดีทหารเรือเอ้ยไม่ใช่ทหารเรือตัวสลัดนะครับโอเค หลอนหลอนหลอนเฮ้ยโอ้โหมาสู้กันอยู่ครับแม่ ดูครับ ใครจะชนะครับ ส่วน โจรสลัดเป็นฝ่ายชนะนะครับผมเอาแล้วใครมาระเบิดตัวเราวะเนี่ยโอ้ นะครับผม Enderman ไม่เกิดแล้วนะครับผมว่ามันน่าจะเกิดตอนประมาณ ไหนอะประมาณเริ่มมืดอะครับ พอมืดมืดแล้วมันก็ไม่ค่อยเกิดเลยนะ โหฝั่งนู้นเป็นการสู้รบกันอยู่นะครับผม สวัสดีนายพวกนายจะสู้กันไปถึงไหนเนี่ยเป็นพันธมิตรกันได้แล้วนะ โอเคตายไปให้หมดเลยนะครับ ถึงพวกเขาจะเก่งขนาดไหนครับผมพวกเขาก็ไม่สามารถชนะเราได้อยู่ดีนะครับผมเพราะเรามีผลไม้ปีศาจสุดโกงอยู่นะครับเอ้ยแม่มดสวัสดี สวัสดีแม่มดสุดที่รักตายไปที สวัสดี creeper น่ารักโอเค โอ้โหไอ้ได้แมวเกิดไหมเนี่ย ไอ้พอมันมืดมืดมืดแบบมืดมืดอะครับมันก็ไม่ค่อยเกิดเลยนะครับผม Enderman มันน่าจะเกิดตอนประมาณ ไหนอะประมาณ1 ทุ่มนะครับโอเค แต่ตอนนี้ก็ลองบินหาดูแล้วกันนะเผื่อมันเกิดนะครับผม มันไม่ค่อยมีเลยว่ะนะครับ ถ้า Enderman ในเหมืองเนี่ยมันมีปะวะ ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผม เฮ้ยนี่มัน skeleton สวัสดีนายไม่เจอกันนานตายไปสิ โถเอ้ยนะครับผมเฮ้ยมันเรือนี่หว่าเอามันก็ที่เดิมเรานี่หว่า <laughs> นะครับหลอนแล้วเนี่ย โอเค นะครับผมว่าผมบินไปด้านนู้นดีกว่าครับ ผมบินไปทางทะเลดีกว่านะครับผม ทะเลที่ผมเจอใน2 part ที่แล้วครับนั่นแหละครับ น่าจะมี ทะเลทรายไปต่อนะครับผม โอ้โห creeper สวัสดีไม่เจอกันนาน โอเค creeper สวัสดีจ้าไม่ฆ่าดีกว่าผมเราเป็นคนดีนะครับ ทุยครับเป็นคนดีเลยมาตามล่า Enderman เนี่ยเอ้ยใช่ปะน่ะใช่ครับ2ตัวด้วยครับจังหวะนี้ครับเจอ2ตัวครับผมต้องรอต้องตีก่อนตัวหนึ่งก็ตีอีกตัวหนึ่งโอเค ปึ๊บ ปึ๊บเก็บไป2 drop ไหม ไม่ drop เหรอโอ้อะไรเนี่ยอุตส่าห์ฆ่าตั้ง2ตัว ไม่ drop เฉยนะครับ แย่ครับแย่แย่แย่ drop ยากจังวะ <laughs> ทำไมเล่นในเซิร์ฟเวอร์มันไม่ drop ยากขนาดนี้นะครับผม โอเคไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมก็ไปเรื่อยๆแล้วกันครับจนกว่าจะครบนะครับมันต้องใช้ประมาณ16อันปะ เอ้ยโอ้โห3ตัว3ตัวมานี่ดิต้องการครับ3ตัวขอสักอันนะ3ตัวขอสักอันเถอะนะขอเหอะสักอันน่ะ3ตัวจริงๆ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 โอเคเอ้ยได้2อันครับโอเคโอเคได้มา4อันแล้วผมจังหวะนี้ครับ เราต้องใช้16อันนะผมซึ่งอีกเยอะ <laughs> อีกเยอะนะครับผมจะใช้16อันนะผมในการไปเปิดประตู Ender นะครับผม บัดดี้ซอมบี้ไม่เจอกันนานหน้าตากวนตีนขึ้นนะเนี่ย โอเคนะครับผม ตอนนี้ก็เริ่ม น่าจะประมาณตีสามตีสองตีสามนะครับโอเคแล้วก็หากันต่อไปนะครับผม โอเคครับก็กินมันฝรั่งกันไปก่อนนะครับผมเออวะทำไมเราไม่ใช้ skill เลยวะเนี่ยนะครับก็ไม่เป็นไรครับ สวัสดี skeleton ชึบนี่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  skill เราโหดไปละนาย กระตุก <laughs> กระตุกนะครับใช้ทีนี่กระตุกกันเลยทีเดียวนะครับผม เฮ้ยตัวอะไรวะนะอ๋อแมงมุมนะครับตกใจครับนึกว่าตัวอะไร นะครับผม มาดีตายตายไปให้หมดตายไปให้หมดตายไปให้หมดนี่ดาบแรงครับดาบแรงเอ้ยไม่ใช่ดาบท่อแป๊บแรงครับท่อแป๊บแรงนะครับ เอ้ยเราก็มีโซนใช่ไหมอ๋อมันก็ไม่ได้เร็วขึ้นเลย นะครับ แล้วทำไมเราไม่ใช้โซวิ่งหา Enderman วะเนี่ย เออวะ ไอ้บ้า โอ้ มันเร็วกว่านี่หว่าโอ้ไอ้บ้าเอ้ยนะครับแล้วบินหากันตั้งหลาย part ทำไมไม่ใช้โซวะเนี่ย โอ้โคตรโคตรโคตรจะโง่เลยครับขออภัยด้วยครับผม <laughs> เอ้ย ก็ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรแล้วกันนะครับถือว่าไม่ว่ากัน <laughs> นะครับ คนดูบอกไอ้บ้าเอ้ยทำไมโง่อย่างนี้นะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม เราก็ลืมครับเพราะเรามีโซนะครับผม โซ่ ชึบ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 เอ้ยมันใกล้เช้าแล้วผมเดี๋ยวผมกลับ หมู่บ้านดีกว่านะครับผมประมาณ600 เมตร <laughs> เรามาไกลจังวะนะครับโอเคครับผมใช้เอ้ยอย่าตกน้ำตกน้ำไม่ได้ตกน้ำไม่ได้ ตกน้ำทีนี่คือจบเออโอเค บินกลับไปแล้วกันครับ โอเคครับตอนนี้ก็เช้าแล้วนะผมกลับไปจบ part ที่หมู่บ้านแล้วกันนะครับผมได้ part นี้ผมได้ ender pearl มา4อันนะครับผมเอ้ย ผมต้องใช้ประมาณ16อันนะผมเก็บกันอีกเก็บกันอีกหลาย part เลย <laughs> นะครับโอเค ลงพื้นกันครับโซ่ยอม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 เอ้ยตกไหมเนี่ยโอเคไม่ตก วิ่งกลับบ้านดีกว่าครับผมโดยการใช้โซ่นะครับตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับผมพระอาทิตย์ขึ้น ยามเช้านะครับช่างเป็นอะไรที่สวยงามจริงๆนะครับผมสวัสดีนายโหโซนี่มันแวนทะลุตัวซอมบี้ได้ด้วยเหรอวะโคตรเกรียน โอ้โหแวนทะลุตัว เนี่ยทะลุไอ้ทหารเรือครับโอเค กลับบ้านกันก่อนนะผมโซ่ ยอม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  F5ด้วยค่อยเท่นะครับ ยอมยอมเอ้ยตกใจ ยอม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 วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปนะครับผมF5 F5 โอเคครับ ก็ถือว่า part นี้ก็จบกันแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะผมก็เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ